องศาจุดระเบิดหรือ ignition timing คือเวลาการจุดประกายไฟของหัวเทียนในกระบอกสูบก่อนที่ลูกสูบจะวิ่งขึ้นสู่ศูนย์ใต้บน ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย เราต้องย้อนกลับไปดูจังหวะการจุดระเบิดของเครื่องยนต์กันก่อนเลย โดยเครื่องยนต์ 4 จังหวะจะมีขั้นตอนการทำงานก็คือ ดูด อัด ระเบิด คลาย การจุดระเบิดจะเกิดขึ้นในจังหวะที่ 3 นี้เอง โดยการตั้งองศาจุดระเบิดก็คือ การสั่งให้หัวเทียนจุดระเบิดในองศาที่เท่าไหร่ ก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนขึ้นสู่ศูนย์ใต้บน ที่เราจำเป็นต้องตั้งองศาจุดระเบิดก็เพราะน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อถูกประกายไฟจากหัวเทียนแล้ว จะไม่ได้เผาไหม้หมดในทีเดียว แต่จะต้องใช้เวลาในการเผาไหม้ให้สมบูรณ์ การปรับตั้งองศาจุดระเบิดก็เพื่อจะหาองศาที่ทำให้การจุดระเบิดสมบูรณ์ และทำให้ได้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ แต่การปรับตั้งองศาจุดระเบิดนั้น จะต้องให้จูนเนอร์มืออาชีพปรับตั้งให้ เพราะหากปรับตั้งผิด นอกจากจะทำให้รถไม่แรง วิ่งไม่ออกสตาร์ทไม่ติดก็อาจจะทำให้เครื่องเคกหรือน็อกได้